ชวนคุณผู้ชมทุกท่านค่ะไปสืบสานงานประเพณีที่มีชื่อว่านบพระเล่นเพลงของพี่น้องชาวจังหวัดกำแพงเพชรนะคะที่จัดต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีในวันมาฆบูชานั่นเองค่ะจุดเด่นของปีนี้คุณผู้ชมค่ะอยู่ที่ขบวนแห่ที่ถูกตกแต่งมาอย่างวิจิตรสวยงามอลังการจะสวยงามขนาดไหนต้องไปพิสูจน์ให้ถึงที่ค่ะ มาแล้วค่ะคุณผู้ชมนี่คือความวิจิตรงดงามของขบวนแห่ช้าง สิบหก ขบวนช้างยิ่งใหญ่ตระการตาค่ะของงานประเพณีนบพระเล่นเพลงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ทั้ง สิบหก ขบวนค่ะจะจำลองขบวนพยุหยาตราเมื่อครั้งในสมัยแผ่นดินพระเจ้าลิไทยหรือพระเจ้าทรงธรรมแห่งกรุงสุโขทัย นำมาโดยขบวนช้างของนายชาทิพย์รุจนเสรีผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยนางกาญจนีรุจนเสรีนายกเหล่ากาชาด และรองผู้ว่าทั้งสองคนพร้อมด้วยนายอำเภอทุกอำเภอขึ้นช้างร่วมขบวนแห่ข้ามสะพานแม่น้ำปิงไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุที่วัดพระบรมธาตุค่ะ เมื่อมาถึงวัดนะคะก็ได้มีพิธีรำบูชาพระบรมธาตุโดยนางรำจำนวน หกร้อยหกสิบหก คนเพื่อสมโภชครบ หกร้อยหกสิบหก ปีในการสถาปนาพระบรมธาตุเจดีย์ จากนั้นก็ได้เวียนเทียนร่วมกันเนื่องในวันมาฆบูชารอบพระบรมธาตุท่ามกลางประชาชนมาร่วมพิธีกันอย่างล้นหลาม และสำหรับงานประเพณีนบพระเล่นเพลงถือเป็นประเพณีโบราณที่ทางจังหวัดกำแพงเพชรรื้อฟื้นประเพณีนี้มาจัดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ซึ่งคำว่านบเป็นคำโบราณแปลว่าไหว้ คำว่านบพระจึงหมายความว่าไหว้พระนั่นเองค่ะ และสำหรับคำว่าเล่นเพลงก็คือการละเล่นสนุกสนานแบบพื้นบ้านโดยมีการร้องเพลงพื้นบ้านมีชายหญิงร่วมร้องและร่ายรำเป็นที่สนุกสนานภายหลังจากที่ได้ทำบุญทำกุศลแล้วนั่นเองค่ะ โดยงานประเพณีนบพระเล่นเพลงของพี่น้องชาวจังหวัดกำแพงเพชรนะคะจัดขึ้นตรงกับวันมาฆบูชาของทุกปีนั่นเองค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ